เวลาที่จะไปนะครับ ก็จะไปตอนตี 4นะครับตอนนี้ป้าก็ได้ทำนะครับ ก็มีของเยอะเลยนะครับ มีข้าวเหนียว มีข้าวเจ้า มี
ขนมจีน
ขนมจีน น้ำยา มีไก่ มีปลาดุก มี ฟักทองนะครับ มีปลาร้า นะครับ มีปลาร้าแล้วก็ มีผักก็มีถั่ว มีแตง ผลไม้ มีแอปเปิลนะครับ มีแอปเปิลมีฝรั่ง มีส้มโอ มีส้ม มีองุ่นลำไย แล้วก็
แล้วแต่เราจะใส่ไป
ลองกอง แล้วจะใส่ไปนะครับผมนะ แล้วก็ขนมก็มีกระยาสารทนะผมนะ และขาดไม่ได้คือข้าวต้มนะผมนะข้าวต้ม
ต้มกับกระยาสารท
ข้าวต้มกับกระยาสารทคือขาดไม่ได้ครับ ก็ อันนี้ก็ไปทำบุญนะครับทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็จะห่อทั้งหมดอยู่ด้วยกันอยู่ที่
บรรพบุรุษแหละ